ท่านรองผู้อำนวยการคณะครูที่เคารพทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ ด้วยงานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนได้คัดเลือกนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการวุฒิสมาชิกสภานักเรียนที่มีชื่อย่อว่าสบนักเรียนจำนวนสิบสี่คนนะคะเพื่อทำทำหน้าที่กำกับดูแลแล้วให้คำปรึกษา
อย่างนี้ก็ถ่ายเอา อย่างนี้ก็ถ่าย ถ่ายเป็นเรื่องๆไปพอปีก็ปิดแล้วก็เริ่มใหม่
แก่คณะกรรมการชุดปัจจุบัน ตามระเบียบว่าด้วยสภานักเรียนโรงเรียนโนนสูงศรีธานี
ถ้าใครบังเราก็ไปข้างหน้า
เพื่อเป็นเกียรติแก่นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือก
ไปดังไปข้างหน้าเลย
จึงขอกราบเรียนเชิญ
ไปทางไหน
ท่านผู้อำนวยการสภูสนพงษ์เครื่องกลางท่านรองผู้อำนวยการเดชาจันอาภาสท่านรองผู้อำนวยการจักรพันธ์จงพิงกลาง ท่านผู้อำนวยท่านรองผู้อำนวยการชัยยันไม้กลางท่านรองผู้อำนวยการพงศักดิ์อันพิน ได้กรุณาทำพิธีประดับเข็มสัญลักษณ์สำหรับสวทั้งสิบสี่คนค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ไม่ได้ถ่ายไง ไปไหน กูไหน
รายชื่อสมาชิกวุฒิสภาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
กูไหนล่ะ
นายรัตนพงษ์กิ่งกลาง นางสาวสิริพรชมพู นางสาวอาทิตยาสัญญาถนอมรัตน์
อันไหนล่ะ
นางสาวหทัยชนกสุวรรณราช
อืม ถ้าต้องไปยืนเนี่ย
นางสาววนัชพรเผยกลาง นางสาวสุธิดาพิกระโทก นางสาวปัจจรีส่งนอก นางสาวยุพาวรรณบุญกลาง นางสาวนลินีเมืองกลาง นางสาวสุพรรษาคุณกลาง นายวุฒินันท์ก้อนทองดี นายธีรวัฒน์สันโส และนายชัยยันจันวิเศษค่ะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและท่านรองทั้งสามท่านค่ะ และในโอกาสนี้นะคะ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการค่ะ ได้กล่าวให้โอวาทแก่คณะกรรมการวุฒิสภา นักเรียนขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปเลยค่ะ